เป็นไงบ้างครับกับแอคชั่นสวยๆนะครับของ Kamen Rider Double นั่นเองนะครับผมสวยไหมไม่รู้นะครับ <laughs> อ่ะอันนี้เป็นสภาพหลังประกอบเสร็จนะครับซึ่งผมรู้สึกว่า ฝั่งสีดำอ่ะผมโอเคมากๆนะแต่สำหรับฝั่งสีเขียวเนี่ยผมรู้สึกว่าสีมันจะไม่ค่อยตรงนะครับแล้วก็ detail หลายๆอย่างตรงนี้นะครับพวกเนี่ยจุดดำๆตรงเนี้ย มันควรจะมีสติกเกอร์เหมือนฝั่งสีดำนะเพราะว่าของจริงเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นขีดสีดำนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยก็เป็นขีดสีดำ นี่ตรงนี้ก็มีสติกเกอร์ให้ คือเหมือนเราต้องซื้อกันดั้ม marker มามาทำการ แต้มเอาเองนะผมก็ยังไม่ได้ไปซื้อมานะครับ อ่ะหมุนให้ดูรอบไปแล้วนะ สีเขียวเนี่ยเอาตรงๆ ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่ถ้าเกิดว่ารวมยืนรวมกับตัวอื่นๆอย่างเช่นอ่าผมจัดมันวางไว้กับโกดกับกับดิเคทเนี่ยเออสีก็โอเคนะครับแต่ถ้ามายืนอยู่ตัวเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่าสีมันไม่ค่อยตรงนะ เออมาเดี๋ยวเรามาดูของที่เขาให้มากันนะครับผมก็จะมีนี่นะครับในถุงนี้เลยนะก็เทออกมาให้ดู ชึบ อ่ะ อุ้ยหล่นหล่นหล่นชิ้นแรกก็คือชิ้นนี้นะครับ ชิ้นที่อ่าจะใช้ Rider Kick นะ โดยการที่เราต้องถอดชิ้นส่วนของจากตัวเขาเนี่ยมาใส่เป็นตัวนี้แทนนะครับ นี่ ก็เมื่อกี้ผมถ่ายรูปให้ดูแล้วเนาะ ก็เป็นฉากของการ ใช้ท่า Rider Kick นั่นเอง แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราถอดเข้าถอดออกตัวมันบ่อยๆเนี่ย ผมว่ามีโอกาสหลวมนะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้ ก็ไม่ควร <laughs> ไม่ควรถอดบ่อย นะอ่ะชิ้นแรกผ่านไป ชิ้นที่สอง ก็เป็นเข็มขัดนะครับ ที่เอาไว้ใส่กับ กับร่าง อ่า ร่างนี้ ร่างที่เป็น Rider Kick นะครับ นี่สองชิ้นนะ แล้วก็มีเขา เขาของ Double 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 มาให้ นี่ สองชิ้นก็เอาไว้ใส่กับร่าง อ่า ร่าง Rider Kick เช่นกันนะครับ มีมือกำมาให้หนึ่งคู่นะครับ ซึ่งอันเนี้ย เอ้ย คู่นี้ต้องเป็นคู่นี้ คู่นี้นี่ ดำเขียวนะครับ มือกำนะ หนึ่งคู่แล้ว แล้วก็มีมือ ชี้นิ้วแบบนี้ ชี้สองนิ้วก่อนนะ ชี้สองนิ้วแบบเนี้ยหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ชี้หนึ่งนิ้ว นี่ชี้หนึ่งนิ้วหนึ่งอันหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นมือถืออาวุธ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้ใช้กับร่างนี้ เนื่องจากว่าร่างนี้เขา ไม่ได้มีอาวุธนะครับ ผมตอนแรกผมเข้าใจว่ามือเนี้ยจะเอามาถือเป็นแบบ ไกอาร์เมมโมรี่หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่นะครับ มันใส่ไม่ได้เนาะอืม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ชิ้นนี้เป็น อ่า เอาไว้ใส่กับ stand นะครับ ชิ้นนี้ หมดแล้วของที่เขามีมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของเจ้าดับเบิลกัน แล้วก็เมื่อกี้นะครับ ลืมให้ดูอีกหนึ่งอย่างที่เขาให้มานะครับ นั่นก็คือ Action Base นั่นเองนะครับผม อันนี้คือให้มาเป็น อุปกรณ์หลัก ของ Rider ทุกตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับ Action Base นะครับผมใครซื้อ Line Rider เนี่ยก็จะได้ Action Base มาด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของ Double กันเลยนะครับ ส่วนหัวของ Double นะครับ ข้างในก็จะเป็น ball joint แบบนี้เนาะ นะครับ จะหลุดง่ายนะ หลุดง่ายก็คือคนเล่นเนี่ย ก็ระวังหน่อยละกัน เนื่องจากว่าส่วนหัวเนี่ย เราจะต้องถอด part สีเขียวฝั่งนี้กับ part สีดำฝั่งนี้นะครับ เอาไปใส่กับร่างที่เป็น โครงต้องเรียกเป็นโครงนะ โครงที่เป็น Rider Kick นะครับ ก็ระวังหน่อยละกัน ก็คือการถอดขาออก ถอดสองชิ้นนี้ออกนะครับ ก็ยกซ้ายยกขวาได้นะครับนี่เนาะแล้วก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา นี่นะครับ ก้ม ก้มจะได้ประมาณนี้ แล้วก็ เงย โหหลุดไปแล้ว <laughs> อ่ะเงยใหม่ เงย เงยไม่ค่อยได้นะ เอาจริงๆคือเงยไม่ค่อยได้นะครับนี่ เงย เงยไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าเงยก็คือหัวจะหลุดเลยนะครับผม โอเค ส่วนของแขนลงมานะครับ หัวเราดูไปแล้วเนาะ แขนก็ยกสามารถเปิดเกาะไหล่ได้ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ยกตัวแขนขึ้นได้ ชืบ โบกมือได้แบบนี้ ฮัลโหล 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 สวัสดี <laughs> ก็ข้างในเขาจะเป็นอ่าเป็นเป็นแบบนี้นะไม่รู้จะเห็นไหมผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะ อ่าหักได้ ตามอิสระนะครับจะต้องไปตามเฟืองของเขาตรงนี้นะครับเออ ก็ยกมาแล้วก็ตรงส่วน ข้อศอก ก็สามารถพับได้ประมาณนี้ นะครับพับได้เยอะอยู่นะครับ มือสามารถถอดได้เป็นบอลจอย เล็กๆอันนี้นะครับถอดง่ายตัวนี้ถอดง่าย แล้วก็ส่วนของอกนะครับอกเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองชิ้นด้วยกันก็คือชิ้นอกกับชิ้นท้อง นะครับก็สามารถโยกได้ซ้ายขวาแบบนี้นะก้มหน้าก้มหน้าได้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็ไปข้างหลัง ข้างหลังนี้เหมือนจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยนะครับจะติดนะ ส่วนส่วนชิ้นบนหมุนได้รอบทิศทืดนี่รอบทิศเลยมันจะแปลกๆหน่อยเออแล้วก็ ส่วน ท้องเนี่ย จริงๆข้างในเป็นบอลจอยนะครับแต่ว่าต้องฝืนๆหน่อยมันก็จะหมุนได้แหละ มันก็จะหลุดหลุดเลยเข็มขัดหลุดแล้วนะครับนี่ นี่เข็มขัดเออแล้วก็มาดู detail เข็มขัดต่อเลยแล้วกันนะ เข็มขัด ดีมากผมชอบมากก็คือมันสามารถทำแบบนี้ได้เว้ยชืบนี่แล้วก็เปลี่ยนไก่ อาร์ Memory นะครับตรงเนี้ยสติกเกอร์สีเขียวม่วงตรงนี้นะครับเขามีให้เปลี่ยนด้วยนะเออแต่ว่า มัน มันก็มันก็จะลอกทิ้งไปเลยปะวะเออแปลกๆดีอ่ะชึ่งลงมานะครับ ส่วนบนเรารีวิวดูไปหมดแล้วจุดขยับเยอะมากนะแล้วก็ผ้าคลุม นี่สวยมาก มันมีตรงนี้ด้วยนะสีดำๆตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยมันมันมีผลอะไรกับการ เล่นหรือเปล่าคือถ้าชิ้นนี้หายอ่ะมันก็จะโบโบไปนะ เออแล้วก็รูตรงนี้ก็เป็นรูที่เอาไว้ใส่ stand base นะครับ ข้างๆของเข็มขัดก็จะมีนี่ด้วย ที่เขาเอาไว้ใส่ท่าไม้ตายไหมผมจำไม่ได้แล้วนานแล้วอืมก็จะกลับไปดูอีก มาจุดต่อไปก็เป็นส่วนของขานะครับ ขาเนี่ยข้างในเป็นจอยตรงๆแบบนี้นะครับแล้วก็เอาขาเข้าไปเสียบ มันก็เลยจะทำให้ไม่สามารถดึงลงมาได้เหมือนตัวอื่นๆนะ แต่ว่า จะยกขาได้แค่ประมาณนี้เอง ข้างเขียวก็จะติดตรงไอเนี่ยตรงที่อยู่ข้างเข็มขัดทำให้ยกขึ้นสูงไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ต้นขาหมุนได้ นิดหนึ่งไม่เยอะนะครับทั้งสองข้าง ส่วน หัวเข่าก็พับได้ หนึ่ง step นะแล้วก็ step ที่สอง ไม่แนบชิดนะครับได้แค่นี้เอง จากนั้นก็มาดูตรงส่วนของ ข้อเท้าข้อเท้าก็ อ่า บิดได้นิดหน่อยนะครับหมุนได้ไหมเนี่ย หมุนหมุนหมุนหลุด <laughs> หมุนแล้วหลุด ก็โยกได้โยกได้นิดหน่อยนะครับไม่ไม่ไม่ได้หมุนรอบได้เหมือนตัวอื่นๆนะ หมุนได้นิดเดียวเองนะครับ เป็นแบบขยับซ้ายขยับขวาแค่นั้นเอง นะครับ จุดขยับของเจ้า Double ก็มีประมาณนี้ครับ ถูกใจแฟน Rider Double กันบ้างไหมครับสำหรับ Figure Rise Standard Kamen Rider Double ตัวนี้นะครับ เป็นงานต่อประกอบเนาะซึ่งสำหรับผมเนี่ยที่ก็เป็นแฟน Rider นะ ก็คงจะต้องเก็บ อีกหลายๆร่างของเขาด้วยนะครับ ก็คือจะมีร่างอะไร Luna Trigger ใช่ไหมแล้วก็ Heat Metal อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยว ก็คงรอก่อน <laughs> รอเก็บตัวหลักๆของ Rider ให้ครบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปตามเก็บร่างเสริมของเขาแล้วกันนะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยเอาไว้ด้วยนะ ชอบไม่ชอบไงก็คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ